ขอโทษที่หายไปนานนะครับ เสียโทรศัพท์อยู่ มันอัดคลิปไม่ได้พื้นที่น้อยด้วย อันนี้น่าจะอัดแล้วไม่ตัดแล้วก็ลงเลยอะ แหลก ก็ประมาณนี้แหละเพื่อนแหลกมากเล่นไม่ได้เลย ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับเป็นปีก็ได้นะ ก็ถ้า ได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่เมื่อไหร่ก็จะอัดคลิปให้ กลับมาทำเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็จะพยายามลงคลิปสัปดาห์ละ1 ครั้งนะพวกเกมอะไรเนี่ย บางทีก็เป็นส่วนมากจะเป็น Free Fire ครับแต่จะไม่ได้ตัดนะ ก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเล่นตานี้แล้วก็ลงเลยไม่ต้องตัด เดี๋ยวเช็คเครื่อง <laughs> อ่ะโอเค พอได้ พอได้ นั่นน้องอยู่ไหน อ่ะ อาจจะมีเสียงเพลงเข้าไปได้ไปบ้างนะครับ ก็ น้องมันเปิดดัง ทำไม่ได้ ไม่ลง เอ้ย โอ้โหที่โล่งเกิน ไม่ไหวฮะ